ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันช่วงสายๆนะผมวันนี้ผมมีนัดกับคุณนันนี่นะครับ นี่วันนี้เขาลืมหมวกแล้ว
สบายดีครับผมส่งหมวกมาให้ผมด้วยครับตอนนี้แดดร้อนมาก
<laughs> นี่ก็ เรากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกกลางป่านะผมวันนี้ก็เราเรานัดกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็มีโอกาสเนาะจะเข้าไป ที่น้ำตกนะครับเป็นน้ำตกที่สวยมากนะผมเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เลยแหละก็อยู่กลางป่านะครับ ซึ่ง เส้นทางที่เราจะไปวันนี้นะครับ ก็นี่เรามาเริ่มที่ อ่างเก็บน้ำนะครับ ซึ่งวันก่อนเนี่ยเราก็มาแล้วนะ แต่ว่าวันก่อนเนี่ยเราขึ้นไปบนยอดเขาลูกนั้นนะครับ ก็คือจุดชมวิวผาเป้าผาแดงนะผมซึ่งผมก็ลืมถุงมือไว้ตรงนั้นด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราจะต้องอ้อมนะผมขับรถอ้อมเขาเนาะก็เปลี่ยนเส้นทางฝั่งนี้นะครับ อ้อมเขาขึ้นไปเนาะ ก็ระยะทาง เก้ากิโลครึ่งนะครับ เฉพาะเส้นทางไปเนาะไปกลับวันนี้ก็รวมๆแล้วเกือบยี่สิบกิโลนะครับผม นี่น้ำตกก็จริงๆก็อยู่อยู่ตรงนี้ฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีเส้นทางที่จะเข้าไปผมเราก็เลยต้องอ้อมนะครับเป็นเส้นทางหาหาของป่าของชาวบ้านนะผมก็ เส้นทางนี่ไม่ไม่มีความสะดวกสบายนะครับ ก็น่าจะขรุขระมากๆเลยนะครับผม
ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าคิดอยู่นี่
<laughs> ก็ฝนเพิ่งตกเมื่อวานเนาะหยุดตกเมื่อวานช่วงเช้านะครับ ก็วันนี้ไม่รู้ทางจะเป็นโคลนหรือเปล่านะ
ไปได้ก็ต้องไป
นี่รถแล้วก็ เดิมๆของผมเดิมๆจริงๆครับเพราะว่ายางนี่ก็เป็นยางเดิมๆของของของคุณลันนี่ ดีหน่อยเนาะ เป็นยางที่ เปลี่ยนใส่ยางหนามแล้วนะผม
ได้อยู่นิดนึง
<laughs> นี่คุณลันนี่ลืมหมวกนะวันนี้แดดก็ร้อนนะครับ
โอ้โหดวงอาทิตย์สองดวงเลยครับตอนนี้
<laughs> นี่ โอเคครับผมสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงก็ก็ฝากติดตามนะผมน้ำตกสวยแน่นอนครับไปเดินทางกันครับผม ไปผมเส้นทางก็เราจะต้องเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ ทางมานี่เป็นทางคอนกรีตนะแต่ว่าทางที่เราจะเข้าไปสู่น้ำตกเนี่ยเป็น ทางวิบากนะครับผม <laughs> เอ๊ ไปวันนี้ผมนำนะผม ระยะทางก็อย่างที่บอกนะครับระยะทางประมาณ เก้ากิโลครึ่งนะครับผม อันนี้ยังสบายนะทางยังเป็นทางดินนะครับผม แต่ว่ามันจะมีบางช่วงนะจะเป็นทางหินนะครับผม โอ้ นี่แหละครับ ก็ต้องไปช้าๆนะครับผม <laughs> เราทำความเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวรถพังนะ ปัญหาของรถยางเดิมๆก็คือมัน ไม่ค่อยจับพื้นที่เป็นตะไคร่น้ำนะครับผม <laughs> มันลื่นนะครับ
เนาะ แต่เต็มครับผมเนี่ยระหว่างทางก็จะเจอไฟเบอร์รถของชาวบ้านเต็มนะ
นี่นะครับผม อ่าอันนี้เป็นของชาวบ้านนะไม่ใช่ของผมนะ <laughs> นี่ดูนะครับผมเส้นทางโหดขนาดไหนเนี่ยอันนี้เจอเป็นระยะระยะเลยนะครับ <laughs> ไม่มีที่ให้กับคำว่าพลาดนะครับ <laughs> เพราะว่าอันตรายนะนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ ด้านข้างนี่เป็น ร่องลึกนะผม
ให้ลองขับลงไปดูไหมมันจะขึ้นได้ไหม
ร่องน้ำตกนะ โอ้ผมไม่เอาแล้วครับ <laughs> มันขึ้นไม่ได้แน่นอนนะ โอ้ ไปไปต่อครับผม เส้นทางโหดกว่าปีที่แล้วอยู่ครับ เมื่อกี้เจองูนะผมถ่ายไม่ทันนะครับ ตัวใหญ่มากผมมันเลื้อยตัดหน้ารถไปนะ โอ้โห <laughs> แข็งแรงกว่านี้ โอ้ นี่นะครับผม ร่องข้างหน้านี่คือปีก่อนเนี่ยผมขับ ตามร่องนี้มานะครับปรากฏว่ารถติดนะครับ ต้องยกรถขึ้นมาจนพ้นร่องเลยครับผม ส่วนเส้นทางที่ขับนี่คือเป็นเส้นทางใหม่ที่เขาทำนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่โหดมากนะครับสำหรับรถสภาพเดิมๆเนาะ อ๋อ นี่ครับ นี่ปีที่แล้วนี่รถผมติดนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปได้นะ โอ้ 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 โอ้โหมาเจอสะพานไม้
ข้ามสะพานนะผม
มันแข็งแรงไหมนี่ โอ้
ไปเลยไปเลย
ไป
ผมไม่ไปแล้ว
<laughs> โอ้ โอ้ โหโอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อเดี๋ยวพักก่อนครับผม
โอ้ โอ้
ขับรถก่อนนะ
พักรถก่อนฮะ
ผมว่าเข้ามาได้ประมาณ เอ่อสามกิโลครับตอนนี้
โอ้
เดี๋ยวพักก่อนนะครับนี่
โอ้โห
เราต้องทำรถแบบนี้คนในแบ็คนี่
นี่ต้องทำแบบนี้
นี่ครับผมที่จริงทางแบบนี้เนี่ย ต้องแบบนี้
ใช่อันนี้เป็นรถชาวบ้านเนาะ
แต่อันนี้อะไรเฮ้ย โอ้โหเดิมๆครับผม
โอ้โหนะครับ นี่เขาจะ แต่ง
เออ
โช้คนะฮะโช้คแล้วก็ล้อแล้วก็ยกสูงครับผม
แม่นเพราะว่า
ถึงจะไหวนะฮะ
ถ้าเราอ่ายกสูง พื้นพื้นเครื่องมันจะไม่ติดหิน
อ่า
นี่คุณในแม็กติดประมาณโอ้ย
โอ้ของผมติด
ประมาณยี่สิบกว่าครั้งผมนับได้เนี่ยควันขึ้นเลยครับผม
ใช่
ฮะพักก่อนเนาะ
โอ้ไปเดี๋ยวพักก่อนครับ นี่นะครับผม เป็นของกินได้ในป่านะครับ <laughs> นี่ ผมเข้าป่าที่ไหนผมจะมองหาสิ่งที่กินได้ตลอดนะครับผม นี่ อันนี้พอแกงแล้วนะครับผมเดินหาแป๊บมันจะอยู่ตามตามที่เป็นลำธารที่เป็นป่าลึกนะครับ
เดียวนะผม
ถ้าป่าไม่ลึกจริงเนี่ยมันไม่เหลือนะเพราะว่าชาวบ้านเอาไปก่อนแล้วนะผม นี่ตอนนี้เราเข้ามาได้ประมาณสามกิโลนะครับ จุดนี้ก็เป็น ลำธารนะผมลำธารข้างทางเนาะข้างทางที่เราจะไปสู่น้ำตกใหญ่นะครับ นี่ เมื่อกี้ผมเดินหาบริเวณนี้ครับ นี่ มันจะเกาะอยู่แบบนี้เนาะเห็นไหมฮะไม่รู้กล้องถ่ายติดหรือเปล่านะนี่มันอยู่ตรงนี้ครับ บ้านผมจะเรียกว่าหอยบิดนะครับเพราะว่าลักษณะของเปลือกหอยเนี่ยมันเป็นเกลียวบิดเนาะ ไปครับผมหอยผมก็นี่ครับ ได้พอแกงแล้วนะ <laughs> เป็นการหาอยู่หากินระหว่างทางครับผมนี่เรา จับเอาเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันใสเนาะ น้ำต้องสะอาดมากๆนะครับหอยบิดมันถึงจะอยู่นะถ้าเกิดว่าน้ำไม่สะอาดนี่หอยบิดมันจะไม่อยู่นะครับ ต้องเป็นน้ำธรรมชาติที่ ปราศจากสารพิษนะผม นี่มันจะเกาะอยู่ตามนี้ครับ ไปเดี๋ยววันนี้พอกินแล้วแหละครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะ ระยะทางอีกประมาณเก้าโอ้ไม่ใช่เก้าดิอีกหกกิโลนะผมระยะทางวันนี้รวมเก้ากิโลครึ่งนะครับเราเข้ามาแล้วประมาณสามกิโลนะผม
แต่แบ็คนำเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าล้อเขาลึกนะครับล้อล้อผมมันจับถนนดีกว่า
ไป เดี๋ยวเดินทางต่อครับผม ระยะทางอีกหกกิโลนะครับผมโอ้ โว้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  โอ้ระวังท่อนไม้เลย ไปเดี๋ยวเปลี่ยนให้คุณละนี่นำนะครับผม <laughs> โอ้โห นี่ครับเส้นทางเนาะ เราจะเจอเส้นทางแบบนี้ตลอดเก้ากิโลนะครับผม ก็การไปนี้ไม่ง่ายนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอพักรถก่อนครับ พักทั้งรถพักทั้งคนนะตอนนี้โอ้โหเราใช้กำลังในการขับรถเข้ามา <laughs> โอ้สุดยอดครับ เหนื่อยมาก นี่ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสองกิโลเมตรนะผม เดี๋ยวผมมาเจอต้นนี้ครับ อันนี้คือต้นบุกนะผม นี่ต้นบุก กินได้นะครับ กินได้แต่ว่าเวลาที่เอาไปกินก็ต้องทำให้เป็นเนาะต้อง เอาไปทำให้สุกนะครับผมเราไม่สามารถจะกินสดได้นะเพราะว่ากินสดเนี่ยตัวนี้คันคอนะครับคันมากเลยนะครับผม เวลาที่ตัดก็ต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่ายางเขาเนี่ยมันจะมีความคันเนาะ นี่เป็นอีกต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่กินได้เนาะกินได้ทั้งทั้งต้นแล้วก็ทั้งหัวนะครับ โว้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  ไปเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ตอนนี้ทางผมเจอทางทรายครับผม โอ้ โอ้ ถึงแล้วครับผม โอ้ โอ้ น้ำน่าเล่นมากโอ้ สุดยอด ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่นี่คือน้ำตกศรีตาโตนนะครับผมก็อยู่ในเขตอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะผมอยู่กลางป่าเลยนะครับก็ระยะทางที่เข้ามาตรงนี้เนี่ย ระยะทางประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับก็เส้นทางที่เราเข้ามาเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับก็เป็นเส้นทางเอนดูโรเนาะเป็นเส้นทางสำหรับรถวิบากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรนะผม นี่แต่ว่าพอมาถึงจุดหมายนะครับก็ สวยงามนะผมหายเหนื่อยแล้วนะครับ นี่ ที่นี่นะครับเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่เกิดจากการไหลของลำธารในภูเขานะผมมารวมกันเป็นแม่น้ำเนาะแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกไหลผ่านชั้นหินลงไปนะครับผม นี่ ตอนนี้น้ำไหลเยอะนะครับก็ สามารถลงเล่นได้เนาะนี่เย็นมากนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งนะครับสามารถโดดลงเล่นได้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีด้านล่างผมเป็นน้ำตกชั้นล่างเนาะเดี๋ยวจะพาลงไปครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนาะ โน่นด้านล่างครับก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนั้นนี่น้ำค่อนข้างที่จะลึกนะผม โอ้มีปูด้วยผม เอ มีปูตัวเล็กนะครับ ส่วนปลานะผมปลาน่าจะมีนะครับแต่ว่ามันน่าจะอยู่ด้านบนนะผมโอเคครับผมเดี๋ยวก็ ขอตัวไปเตรียมกับข้าวก่อนนะผมเตรียมกับข้าวแล้วก็กินข้าวกินกาแฟเสร็จนะผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคไป นี่ผม คุณอันนี่ก็หามุมดริปกาแฟนะครับ เราหุงข้าวด้านบนนะผมก็เดี๋ยวรอข้าวสุกเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำกับข้าวนะครับ เออเดี๋ยวตอนนี้ ให้คุณอันนี่ทำกาแฟครับผมรู้สึกว่าตอนที่ขับรถมาเนี่ยง่วงนอนมากนะผม นี่ ผมเดินก็ต้องระวังนะผมกลัวลื่นมากนะผม นี่เป็นชั้นน้ำตกไหลลงมานะครับ
โอเคมาครับผม ตอนนี้เชฟของเราก็เริ่มทำงานแล้วตอนนี้ วันนี้มีเมนูนะครับคุณแบ็ควันนี้
วันนี้มีกะเพราไก่ครับผม
โอ้โห
วันนี้เชฟก็หิวแล้วฮะ
กะเพราไก่ ในป่านะครับผม
วันนี้เชฟยังไม่ได้กินข้าวเช้านะฮะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผม
วันนี้ลืมอะไรไหมครับวันนี้
วันนี้ลืมครับผม
ฮะ
ลืม
ลืมอะไร
ลืมตาครับผม
ลืมตาเรียบร้อยนะครับ จากการกินกาแฟเมื่อกี้
โอ้โหตาสว่างมาก
โอ้ กาแฟจากจานเติงเนาะโอ้โหได้การมากครับผม
ใช่
เออ
วันนี้มีกะเพราไก่ครับแต่ว่า โอ้ไม่แต่ดิ ไม่ขาด
ครบทุกอย่าง
ครบครับวันนี้
โอ้ครบทุกอย่างนะครับ แต่ข้าวผมไม่นะครับผม
<laughs>
โอ้ก็วันไหนที่เรามาเจอน้ำตกแบบสวยๆแล้วก็จะลืมนะครับผม
อ่า
มัวจะเสียบรรยากาศ มากินกะเพราไก่ในป่าครับผมวันนี้ น่าจะอร่อยนะครับ วันนี้ก็น้ำพอดีเล่นนะครับ โอ้
แต่ว่า ฝั่งนั้นเนี่ยมันครึ้มมากเลยนะ
เออถ้าฝนตกมาก็งานเข้านะครับผมเพราะว่าเส้นทางที่เรามาเนี่ยเป็นอ่าดินเหนียวเนาะ
โอ
ล้อลื่น้มากนะครับ
ไม่ต้องพูดเลย
ล้อลื่นสุดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรอ อ่าคุณในแบงค์เจียวกระเทียมเสร็จนะครับผม
อ่า
เป็นไงครับไก่คุณเน่าไหม ไก่ก็เดินทางเข้ามาตั้งตั้งไกลครับผม
โอ้ มีกลิ่นนิดหน่อยไม่เป็นไร
ซื้อมาจากเต่างอยนะครับ จนมาถึงอำเภอโคกศรีแล้วก็ เข้ามาในป่าอีกเก้ากิโล <laughs> ไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็นครับไม่เหม็
โอเค
น
ใช้ได้ครับผม
อันนี้ซื้อตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
โอ้ซื้อตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ปลาเข้าไปเที่ยงครึ่งแล้วครับผม
อ่า
ไม่เหม็นเนาะ
โอ้นาฬิกาผมก็แบตหมด
โอเคไม่เหม็นใช้ได้
ไม่เหม็นครับ
นี่โอ้ยังสดอยู่นี่นะ
อ่า
นี่ รายการ
เดี๋ยวเราจะใช้กลิ่น เครื่องเทศในการกลบกลิ่นคาวนะครับผมกลบกระเทียมเนาะ
ได้เลย
พริกกระเทียม แล้วก็มีหัวหอมด้วยหัวหอม กะเพรานะครับผม
โอเค บรรยากาศครับผมหลังคุณในแม็กก็เป็นน้ำตกนะครับผมนู่น มาเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงของคุณในแม็กนะครับวันนี้เขาจะจะใส่อะไรบ้างครับผม
ไม่มีอะไรครับผมเครื่องเครื่องปรุงสำเร็จฮะ
ปกติ โอ้ยไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะ
เออ
อร่อยแน่นอนนะครับอร่อยแบบ สำเร็จรูป
เมื่อกี้ผมนั่งตรงนี้นะผมย้ายฝั่งละ <laughs> มันควันเมื่อกี้
แบบนะ เออ คุณไปฉี่ใส่ทางนี่แหละ
โอ้คุณก็เหมือนกัน
ไม่ผมฉี่อยู่แต่ไม่ให้คนเห็น
<laughs> อ่ะเติมรสดีนิดหน่อยนะ
โอ้ ใส่ผงสำเร็จยังใส่รสดีอีก
เพื่อความเจ้มจน
โอเคครับผมเมนูผัดกะเพราคุณในแม็กนะวันนี้ ครัวไม่ลืมนะครับวันนี้
อืมไม่ลืมฮะ
ครบทุกอย่างนะครับแต่ข้าวผมไหม้อีกแล้วนะครับ
<laughs>
โอ้สีสันเริ่มน่ากินแล้วนี่ ใส่กะเพราเข้าไปก็ใช้ได้เลยครับ
อ่า
โอ้ ไปไปรีบรีบครับผมตอนนี้ก็จะบ่ายโมงนะครับ
ไป หิวข้าวมากตอนนี้
หิวข้าวมากๆโอ้ใช้พลังงานร่างกายแบบโอ้เต็มที่นะครับวันนี้ ไม่รู้กลับบ้านไปจะ พรุ่งนี้จะทำงานได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ
ผมว่าน่าจะต้องพักสามวันเหมือนรอบก่อนเหมือนปีที่แล้วอ่ะ
เมื่อปีที่แล้วเรามาช่วงหลังฝนตกหลังฝนตกใหม่ๆแล้วก็มีกลุ่มวิบากเข้ามาทางมาเลยแบบ มายาก
นี่หัวหอมฮะ
โอ้ผัดกะเพราใส่หัวหอมด้วย
เพื่อความหวาน
ผมว่ากระทะคุณเล็กไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ถ้าเอามาใหญ่ก็ถือมายากเนาะ
มันมันถือเข้ามายากเออ
เนี่ยเล็กๆถือง่ายนะครับ โอเคเดี๋ยวรอกะเพราสุกครับผมแล้วก็
อ่า
ทานข้าวนะครับทีนี้
ทานข้าวครับ
มา โอ้ยที่นั่งผมมา <laughs> มาขอนั่งวันนี้แล้วกันแล้วผมมันพื้นมันไม่สม่ำเสมอนะครับ มา นั่งคัตมาธิไม่ได้ครับ อืม อืม แล้วก่อน ดูไข่ดาวคุณเล็ก สุดยอดวันนี้ ผมลังงึดหลายครับคุณไอเบคครับผมเขาถือไข่มาได้ยังไงครับ
<laughs>
เออเห็นระยะทางก็น่าจะเดาออกนะครับว่าโอ้โหถือไข่เข้ามาระยะทางเก้ากิโลเนี่ย
แล้วทางทางขรุขระเลยนะ
ไม่ เออไม่ธรรมดานะ อืม
อืม
โอ้โหกะเพราคุณทำเยอะมาก มาไม่ต้องยอมเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มุมใส่มุมใส่นะครับ
เต็มที่เลยวันนี้
เพราะว่าถือกลับบ้านไม่ได้นะครับตรงนี้ อืม
วันนี้น้องหมาไม่ได้มาด้วยนะครับผม
โอ้ ถ้าจะให้เอาน้องหมามาด้วยไม่ได้นะครับ
อืม <laughs>
ขนาดเราก็เกือบไม่รอดแล้ว อืม อืม หิวข้าวแห้ง อืม นะครับ
อืม
โอ้ อากาศก็ร้อนครับข้าวก็ร้อน
กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายโมงนะ นี่เมฆครึ้มมาแล้วเนี่ย
โอ้ นี่ครับ เหตุผล ทำไมเราถึงไม่มาสถานที่ตรงนี้บ่อยๆเพราะว่าไกลเนาะ
ไกลมาก
เพราะว่า เรามาเราก็เสี่ยงหลายอย่างครับผม
อืม
ถ้ารถเป็นอะไรไปเนี่ยก็ งานเข้านะครับงานเข้าหมายถึงไม่รู้จะให้ใครมาช่วยนะครับจะโทรศัพท์จะโทรศัพท์ออกไปด้านนอกก็ไม่ได้นะครับ
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณมือถือนะ
ไม่มีสัญญาณนะครับผม อันตรายมากนะครับ
อืม ดังนั้นแล้วคนที่จะ เห็นคลิปแล้วอยากตามมาแล้วก็ คิดให้ดีนะครับคิดให้ดีก่อน แล้วก็ อย่ามาคนเดียวนะครับอันนี้บอกบอกก่อนเลย อย่างนี้อันตรายนะ น้ำตกสวยอยู่ครับแต่ว่า เส้นทางที่เข้ามาเนาะมัน มีความเสี่ยงหลายอย่างนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะจะเข้ามาจริงๆนะให้มาหลายคนนะผม
ครับเสี่ยงครับผม
อืม
เสี่ยงจากคนด้วย
อืม
ครับสัตว์ป่าไม่เสี่ยงนะครับเพราะเขาส่วนมากเส้นทางนี้นะ จะเสี่ยงจากคนซะมากกว่านะครับอันตรายครับผมคนเดียวมาไม่แนะนำนะครับ อืม แซ่บหลาย
นี่ผมเป็นน้ำตกชั้นล่างนะผมไปเดี๋ยวผมพาลงไปดูนะ เดี๋ยวผมจะเดินช้าๆนะผมกลัวเหยียบน้ำนะผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นป่าไผ่นะครับ นี่โอ้น่าเสียดายครับต้นไม้ต้นนี้มันล้มนะ นี่ครับผม นี่นะครับ อ่ะดูครับเขาจะกระโดดหรือเปล่า เออ แต่ผมจะไม่ไปตรงนั้นนะเพราะว่าน้ำมันลึกนะผม เออเห็นไหมครับเป็นน้ำตกใหญ่ครับผม ตรงน้ำตกนี้ก็จะมีต้นไทรนะครับเป็นต้นไทรใหญ่เหมือนกันนะครับผม เออ ก็บอกอีกครั้งนะครับที่นี่คือน้ำตกศรีตาโตนอยู่ที่ เขตอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะผม ตรงนี้ไม่มีสัญญาณมือถือนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะจับสัญญาณ จี พี เอส เข้ามาเนาะก็ ควรที่จะโหลดเป็น จี พี เอส ออฟไลน์นะครับผม น้ำเย็นมากๆครับ เออ ตรงน้ำตกนะครับมันจะเป็นเหมือนน้ำตกสองชั้นเนาะ นะครับมันจะเป็น ชั้นด้านนอกครับผมแล้วก็จะมีด้านในครับเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับผมมันจะไหลผ่านซอกหินมาครับ แล้วก็ตรงข้างล่างน้ำตกสามารถที่จะลอดเข้าไปได้นะผม <laughs> ดูเขาสนุกมากครับแต่ว่าตอนนี้ผมหนาวนะครับผม นี่สภาพอากาศตอนนี้ก็มืดครึ้มมาแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่จะลงมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าน้ำตรงนี้นี่ลึกนะครับผมนี่ยิ่ง ตรงที่น้ำตกไหลลงตรงนั้นนะครับตรงนั้นลึกมากนะผม ก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาที่มาเล่นเนาะ นี่จุดที่ผมอยู่นี่ก็ เท้าผมนี่ถึงพื้นพอดีนะครับก็ระดับน้ำยังถึงนี่เลยนะครับผม อันนี้ก็ยัง ยังขึ้นไม่เต็มที่นะจริงๆมันมีบางช่วงที่น้ำสูงกว่านี้นะครับ ผมมาเจอผลไม้ป่านะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันคือลูกอะไรนะผมอันนี้ผมไม่เคยกินนะครับ ก็พี่ๆท่านใดรู้จักก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่ามันใช่ลูกองุ่นป่าหรือเปล่านะครับผม นี่อันนี้ผมไม่เคยกินนะครับ นี่เถาก็จะเป็น สีแดงนะผม แล้วก็ มีผลเป็นพวงแบบนี้นะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราอาบน้ำกินข้าวเสร็จนะครับก็จะเดินทางต่อนะผมอันนี้ก็เป็นการพามาชมนะครับ น้ำตกศรีตาโตนนะครับผมก็เป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามของจังหวัดสกลนครนะครับ นี่อันนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถที่จะ พามาชมบ่อยๆได้เนาะเพราะว่าระยะทางเข้ามาเนี่ยมันไกลมากนะครับผม แล้วก็เส้นทางที่เข้ามามัน ค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับผมมันมาลำบากเนาะ จุดนี้เนี่ยไม่มีสัญญาณมือถือนะครับก็ ถ้าใครจะตามเข้ามาก็ต้องมาหลายๆคนนะผมเพื่อความปลอดภัยเนาะ มันมีความเสี่ยงในด้านในหลายๆอย่างครับผม ในเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่ามันจะน่ากลัวในเรื่องของการ การหลงป่าหรือว่า น่ากลัวจากมนุษย์นี่แหละนะผมเพราะว่าในป่านี้ก็ต้องบอกว่ามัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็ อย่าคิดแบบโลกสวยแล้วกันนะครับว่ามันมีแค่วิวน้ำตกสวยๆเนาะมันยังมีอีกหลายอย่างนะที่มันน่ากลัวเนาะอันนี้ก็ พูดเตือนสตินิดนึงนะผมสำหรับใครที่ตามมาเนาะแต่ถ้า ไม่ซีเรียสนะผมก็เข้ามาชมได้เลยครับน้ำตกสวยดีนะผม โอเคก็เดี๋ยวเราจะขอเดินทางต่อนะผมตอนนี้บ่ายสองครับ ส่วนเราจะไปที่ไหนต่อนั้นก็ฝากติดตามนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าครับสวัสดีครับ